ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Anan Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเมล็ดทุเรียนนะฮะ ที่ผมฝังลงบนดินนะครับ มีท่านผู้ชมบางท่านสอบถามเข้ามาว่า ถ้าจะปลูกทุเรียนด้วยเมล็ดเนี่ย ปลูกได้ไหม จะขึ้นไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบมาดูมาชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมจะเคลียร์บริเวณรอบๆก่อน เพราะว่าหญ้ามันขึ้นรกมากเลยฮะ เป็นพวกต้นไม้วัชพืชต่างๆนะครับ นี่นะครับ ลองสังเกตนะครับ จะมีรากงอกออกมาจากเมล็ด คือการที่ต้นไม้เนี่ย เขาหารับสารอาหารนะฮะ เขาเรียกว่ารากก็ต้องหาอาหารบนดิน ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ถ้าไม่โดนเชื้อราหรือว่าเกิดเชื้อโรคขึ้นก่อน เขาก็จะเติบโตไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโตไหม หรือว่าจะอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมังคุดที่เพาะไว้นะครับ เริ่มออกใบแล้ว สวยงามครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปนะ ผมจะลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ